แปลไทยโดยเพจ แปลไปใครอ่าน ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ
เออก็ชอบสีหน้าและแววตาของเจ้าเวลาโดนเฆี่ยนตี เออพระวิญญาณของเจ้ามาถึงขั้นกลางระดับที่สี่แล้วกระมังมันอร่อยมาก ปล่อยก็ไปนะ ไอ้ผู้ปลูกฝังที่ชั่วร้ายไอ้บ้า หืม ข้าไม่ชอบให้ใครมาเรียกข้าว่าบ้า ชื่อของข้าคือผู้เซิง คนวิปริตอย่างเจ้าไม่สมควรจะมีชื่อ การที่เจ้าทำแบบนี้มันไม่เรียกว่ามนุษย์ เจ้าจะบอกว่าการที่ข้าจะกินเขามันผิดไงเหรอ <laughs> เจ้าไม่เข้าใจผู้ปลูกฝังที่ชั่วร้ายจริงๆ สำหรับข้าข้าปลูกฝังเส้นทางปีศาจร้ายเรียกอีกอย่างว่าเส้นทางผีหิว มันคือการกินพลังวิญญาณของผู้อื่นเพื่อเพิ่มระดับพลังวิญญาณ ยิ่งถ้าข้ากินพลังวิญญาณของคนที่มีระดับสูงเท่าไหร่ มันก็ช่วยข้ามีพลังวิญญาณที่สูงขึ้นไปอีก ข้าจะค่อยๆกินพลังวิญญาณของเขาทีละเล็กทีละน้อย เพราะว่ามันน่าสนใจและกลมกล่อมมากกว่าเจ้าว่าไหมล่ะ โอ้การทรมานคนอื่นทำให้เจ้ารู้สึกดีใช่ไหม หรือว่าเจ้าเคยถูกทรมานมาก่อนล่ะ เจ้าก็เลยอยากทรมานคนอื่นเหมือนที่เจ้าเคยโดนมา เจ้าพูดอะไร เจ้าแต่พูดว่าแววตาแบบนี้มันผิด แล้วเจ้าอยากเห็นแววตาแบบไหนกันล่ะ หรือว่าเหมือนกับตอนที่เจ้าโดนทรมาน นี่เธอรู้เรื่องในอดีตของข้าได้ยังไง จากจิตวิทยาที่ข้าดูแล้ว ในสถานการณ์ของเจ้าตอนนั้นข้าว่าเจ้าต้องเป็นคนที่อ่อนแอมากๆแน่ๆ จากสิบมีเก้าครั้งที่เจ้าถูกทำร้าย และนั่นคือเหตุผลที่เจ้าชอบสายตาที่หวาดกลัวของคนอื่น เพื่อพิสูจน์ว่าเจ้าแข็งแกร่งใช่ไหม เจ้าโดนหาที่ตายนะ พลังควบคุมจิตใจ เออ ดีมาก <laughs> เจ้าคิดว่าจะข่มเหงข้าได้งั้นเหรอ พลังควบคุมจิตใจของข้ามันจะสั่งให้เจ้าทำอะไรก็ได้ มันมากพอจะควบคุมทุกส่วนในร่างกายของเจ้า พระอาจารย์สีเงินเคยบอกว่าถ้าข้าต้องการฟื้นฟูพลังวิญญาณของข้า ข้าต้องทำลายผนึกที่กักขังจีไห่และตันเทียน ข้าต้องทนรับความเจ็บปวดที่เหมือนสายฟ้าฟาดลงมาเหมือนครั้งก่อนที่ได้ <laughs> สบาย สบายมาก ข้าจะดูว่าเจ้าจะทนได้สักแค่ไหน ก็จะเพิ่มพลังเข้าไปอีก ความรู้สึกนี้เหมือนผนึกที่กั้นระหว่างจีไห่และตันเทียนถูกทำลายลงแล้ว เออเย่เสี่ยวเอ๋อในเจ้าลองบอกอีกทีว่าเจ้าต้องการความตายแบบไหน ตายยังไงเหรอ เจ้ามากกว่ามั้ง ที่ต้องสมควรเลือกวิธีตายเนี่ย อย่าหัวซาง <coughs> เออเป็นไปได้ยังไง เจ้าถูกผนึกพลังวิญญาณไม่ใช่เหรอ และเจ้าสามารถใช้วิชาอย่าหัวซางได้อีกอะ ติ้ง การแจ้งเตือนจากระบบยินดีด้วยที่คุณสามารถฟื้นฟูพลังกลับมาได้สำเร็จ พร้อมรับของขวัญพิเศษ ติ้ง การแจ้งเตือนจากระบบก็แสดงความยินดีด้วยสำหรับการฟื้นฟูพลังของคุณ ตอนนี้คุณเข้าสู่อันดับที่สี่ขั้นที่เจ็ดสำเร็จ ติ้ง การแจ้งเตือนจากระบบก็แสดงความยินดีด้วย คุณพัฒนาพลังวิญญาณและก้าวหน้าสู่ระดับขั้นที่สี่ขั้นที่แปดสำเร็จแล้ว ฮะ ทุกอย่างเป็นอย่างที่ข้าคาดหวังไว้หมดแล้ว นี่เจ้าจงใจเวอร์โมโหข้าเพื่อข้าช่วยฟื้นฟูพลังวิญญาณของเจ้าใช่ไหม แต่ข้าจะตายอยู่ละคิดหาทางออกแบบนี้ได้ยังไง รู้ตอนนี้ก็สายไปซะแล้ว ขอบคุณนะที่ช่วยข้า เอาเพื่อนก่อจัดการได้เลย พลังดาบประจันเซียว เอ้ยนี่มันอะไรกัน ที่เธอฟื้นฟูพลังวิญญาณคืนมาได้แล้วกันเหรอ พลังวิญญาณของเธออยู่ระดับที่ห้า ฮะ เสี่ยวจิ๋วไม่เจอกันนานเลยคิดถึงข้าไหม อืมงี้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 เอ้ยนี่เจ้า เอ้ย เจ้าคือเอ้ยโทษทีนะสัตว์เลี้ยงทำยานของข้าคิดว่าเจ้าเป็นมดนะ เจ้าเจ้า โอ้ไม่น่าที่โกรธและบิดเบี้ยวแบบนี้ก็ชอบมันจริงๆ อ่อนแอทำอะไรไม่ได้ไร้ความสามารถ <laughs> โอ้แย่จังทำไงดี เออนี่มันอะไรดาบอะไรกันทำไมมันถึงดูดซับพลังวิญญาณของข้าได้ โอ้ดาบเล่มนี้ของข้าเป็นดาบหินที่ชั่วร้ายที่สุดในการทำลายความชั่วร้าย อาจเป็นเพราะวิญญาณชั่วร้ายในร่างกายของเจ้าที่ดึงดูดมัน ดูเหมือนว่าดาบโพอีของข้าจะดูดกลืนพลังวิญญาณของเจ้าไปจนหมดแล้ว ดีนี่เจ้าจะฆ่าข้ากันเหรอ ต่อจากนี้ไปเจ้าอย่ากลับไปทำสิ่งไม่ดีอีกก็พอแล้ว เดินตามทางที่ถูกต้องและมีชีวิตที่ดี หวยตงเหอเจ้าเป็นยังไงบ้างโอเคไหมเดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปเดี๋ยวนี้ล่ะ ข้านี่ไม่เอาไหนเลยช่วยเจ้าหญิงไม่ได้แต่ยังต้องให้เจ้าหญิงมาช่วยข้าอีก เจ้าโง่หยุดพูดเรื่องไร้สาระได้แล้ว ฝ่าบาทเจ้าหญิงมีพระวรกายหักหลายแห่งโดยเฉพาะกระดูกซี่โครงหักหลายซี่ และกระกระดูกได้แทรกซึมเข้าไปในอวัยวะอื่นๆ แม้ว่าข้าจะใช้พลังวิญญาณของข้าเชื่อมกระดูกให้เธอแล้วแต่ภายในของเธอมีเลือดออกมากข้าเกรงว่าจะใช้เวลาพักฟื้นอีกนาน ข้าเข้าใจแล้วเจ้ากลับไปก่อนเถอะ เมฆหมอก ฝ่าบาทไม่นะ ฝ่าบาทถ้าใช้เมฆหมอกแห่งพลังวิญญาณเพื่อรักษาเจ้าหญิงเสียวไม่ได้นะการตอนนี้มันต้องใช้พลังงานมาก และการบาดเจ็บของเจ้าหญิงเสียวนั้นรุนแรงมากไม่จะใช้เมฆหมอกแห่งพลังรักษาเธอไม่ได้หรอก มันแทบจะช่วยอะไรเธอไม่ได้เลยแล้วทำไมท่านถึงยังช่วยเธอล่ะ เจ้าถามเขาว่าทำไมงั้นเหรอ งั้นจะให้ข้าบอกจริงๆใช่ไหม เวยตงเหอก็เสียเลือดมากเกินไปตั้งแต่ของเขาได้รับความเสียหายอย่างหนัก ข้ากลัวก็จะทนไม่ได้อีกต่อไป เวยตงเหอจะต้องมีชีวิตอยู่ไม่ว่าอย่างไงเจ้าก็ต้องช่วยเขาให้ได้ และอย่าลืมตามหมอมาด้วยล่ะ เออตกลง ก็ข้าจะไปตามหมอมาเดี๋ยวนี้ ข้าจะไม่ปล่อยคนที่ช่วยชีวิตเจ้าไว้ตกตาย ไม่อย่างนั้นเจ้าต้องโกรธแน่ๆ
เมียว เอ้ย
หืม
เมียวเมียว
เทคนิคการรักษาพลังจิตวิญญาณเมฆและหมอก ไม่กี่วันต่อมา ดูจากสีหน้าของเจ้าหญิงเสียแล้วร่างกายของท่านน่าจะดีขึ้นมาก ต้องขอบคุณเจ้ามากที่ดูแลข้าเป็นอย่างดีทำให้ข้าฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว เจ้าหญิงพูดอะไรกันคนดูแลท่านไม่ใช่ข้าสักหน่อยอันนั้นหมายความว่ายังไง เป็นหน้าที่ของข้าที่ต้องดูแลท่านเป็นอย่างดี เจ้าหญิงเซียวเพิ่งตื่นเหตุใดจึงออกมาอยู่ข้างนอกล่ะ ฝ่าบาท เจ้าหญิงยังป่วยอยู่ไม่ต้องมาพิธีหรอก ฝ่าบาทรู้ชีวิตข้าไว้สมควรที่จะได้รับสิ่งนี้ จริงสิฝ่าบาทเหวยตงเหอเป็นยังไงบ้าง แต่เดี๋ยวก็ได้รับความเสียหายมากแม้ว่าจะช่วยชีวิตก็ได้แต่มันไม่ง่ายเลยที่จะรักษา ดังนั้นข้าจึงส่งเขาไปรักษาตัวที่อื่นแล้วก็ให้เขากลับมาเมื่อเขาหายดีแล้ว แค่นั้นจริงๆเหรอ เจ้าไม่ต้องห่วงข้าจะให้คนดูแลรักษาเขาอย่างดีและก็กลับมาเหมือนเดิมเร็วๆที่สุด ข้าต้องขอบคุณฝ่าบาทมาก เรื่องเล็กน้อยข้ายินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะช่วยเหลือเจ้า ดูเหมือนว่าเขาจะคอยช่วยเหลือข้าเสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม แม้แต่ครั้งนี้ เกี่ยวกับตู้ไหตัง หูซานต้องบอกเขาแน่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ข้าเป็นหนี้บุญคุณเขามากมายจริงๆ ฝ่าบาทช่วยข้าไว้มากจริงๆ ดังนั้นข้าจะไม่พูดอะไรมากเพื่อขอบคุณ อาจารย์ธัญญาขอให้ข้าบำรุงยารักษาให้ท่าน แม้ว่าข้าจะไม่สามารถกำจัดโรคเก่าของท่านได้ แต่ข้าจะทำให้ดีที่สุด แม้ว่ามันจะบรรเทาได้เพียงเล็กน้อยก็ตาม โอ้ ดี งั้นข้าไม่รบกวนท่านแล้ว ข้าจำได้ว่าข้าจะมีเรื่องที่ต้องไปจัดการ ข้าขอตัวก่อน หากข้าขันยาเสร็จแล้ว ข้าส่งมันมาให้ฝ่าบาท ผู้ปลูกฝังที่ชั่วร้ายข้าจัดการไปเรียบร้อยแล้ว แต่ตรงนี้จังต้องหาโอกาสมาโจมตีข้าอีกแน่ ข้ายังไม่รู้ว่าผู้หญิงตัวเหม็นคนนั้นร่วมมือกับตู้ไหถังหรือเปล่า ข้าต้องรีบค้นหาเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด และหาวิธีจัดการกับมัน เอ๊ะ เย่เสี่ยวเอ๋อ ถนนแคบจริงๆ แต่ดูหน้าเธอสิ ทำไมดูแย่จัง ดูที่เซียวมาก เฮ้ว่ายังไงตู้ไห่ถัง เราจะเกิดเรื่องขึ้นในคืนนั้นน่ะ ข้ายังเจอเจ้าที่อู่ซืออีก มันน่าแปลกใจมาก ใช่ เจ้าพูดถูก บางทีก็ไม่ควรมาที่นี่จริงๆ ข้าคิดว่าหูซานคงบอกฝ่าบาทหมดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น และฝ่าบาทคงไม่ต้องการพบข้าอีกต่อไป ผู้หญิงคนนี้จะมาไม้ไหนอีกนะ ตู้ไห่ทางข้าไม่สนใจหรอกว่าฝ่าบาทจะต้องการพบเจ้าหรือเปล่า มาน่ะไม่เกี่ยวกับข้า แต่บัญชีของเรายังไม่ได้ชำระกัน ข้ายอมรับว่าข้าทำร้ายเจ้ามากเกินไปหน่อย แต่ถ้าเจ้าต้องการที่จะแก้แค้นข้า ข้าก็ยินดี เจ้ามาได้ทุกเมื่อ ทำไมน้ำเสียงของเธอดูเหมือนว่ายอมรับผิดจริงๆ และยินดีที่จะรับโทษ ข้าอำลาท่านอาจารย์แล้ว ในไม่ช้าข้าจะออกจากเมืองหยานเพื่อฝึกฝน แต่เจ้าไม่ล้างแค้นข้าตอนนี้ อนาคตเราก็ไม่ได้พบกันอีก ฮะ อันที่จริงสองสามวันมานี้ข้ารู้สึกละอายใจมาก ไม่กล้าสู้หน้าท่านอาจารย์เลย ข้าละอายใจมากไม่กล้าสู้หน้าฝ่าบาทซาน ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมข้าถึงทำแบบนั้นลงไป ข้าไม่รู้ว่าเพราะอะไร ดูเหมือนว่าจะถูกชักนำโดยพลังบางอย่างหรือถูกควบคุม อืม เจ้านี่แปลกจริงๆ ยังไงซะ ถึงแม้เจ้าจะออกจากเมืองหยานไป ก็ไม่มีที่ไหนต้อนรับเจ้าอยู่ดี เพราะเจ้าร่วมมือกับผู้ปลูกฝังที่ชั่วร้าย ผู้ปลูกฝังที่ชั่วร้ายงั้นเหรอ แม้ว่าข้าถ้วยถังจะไม่ใช่คนดี แต่ข้าไม่มีทางที่จะร่วมมือกับผู้ปลูกฝังที่ชั่วร้ายอย่างแน่นอน ข้ารู้สึกได้ว่าถ้วยถังไม่ได้โกหก ดูเหมือนว่าเรื่องผู้ปลูกฝังที่ชั่วร้ายจะไม่เกี่ยวกับเธอ แต่มันเป็นฝีมือของตรงนี้ช้างคนเดียว จิตใจของผู้หญิงยากที่จะเข้าใจ ข้าว่าถ้วยถังคนนี้แปลกๆ ข้าไม่รู้ว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ได้พลังวิญญาณกลับมาแล้ว ถ้าเธอเป็นปีศาจจริงๆ มันก็ไม่ยากที่จะจัดการเธอ จตุรัสหยงเลอ เพื่อจัดการกับตรงนี้ชาง ข้าต้องมาคุยกับพระจันทร์สีเงิน เจ้าหญิงนายน้อยไม่อยู่บ้าน ท่านรอที่นี่สักพัก เราจะส่งคนไปตามนายน้อยมาให้ ตกลง เจ้าหญิงเสียว เงียบอย่ารบกวนเธอ อืม พระจันทร์สีเงินเจ้ากลับมาแล้วเหรอ ข้าปลุกเจ้าหรือเปล่า อืม ไม่เป็นไรอ่ะ แค่แค่เผลองีบหลับไปนะ เฮ้ เสี่ยวเอ๋อ ถ้าเจ้าต้องการงีบหลับ ข้าจะงีบหลับไปกับเจ้าก็ได้ นี่มันก็ดึกมากแล้ว แล้วก็เป็นเวลานอนแล้วด้วย เอาละ ที่ข้ามาหาเจ้าก็เพื่อคุยเรื่องธุรกิจ เจ้าคงรู้เรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับข้าแล้ว เมื่อไม่กี่วันก่อนใช่ไหม โอ้ เรื่องใหญ่เช่นนี้ แน่นอน มันแพร่กระจายไปทั่วเมืองอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ทุกคนกำลังเดากันว่าใครคือคนที่ฆ่าผู้ปลูกฝังที่ชั่วร้ายมากกว่า นี่จะไปตามหาว่าใครคือคนที่ฆ่าอย่างนั้นเหรอ ข้าเกือบจะไปเฝ้ายมบาลอยู่แล้วนะ ผู้ที่ฝังชั่วร้ายเหล่านั้นถูกส่งมาโดยผู้หญิงชั่วตรงนี้ชาง ข้าไม่รู้ว่าพวกมันรู้ได้ยังไง แต่พวกมันแอบมาตอนที่ข้าถูกตู้ไห่ถังจับไป เย่เสี่ยวเอ๋อเจ้าคิดว่าตรงนี้จางจะทำอะไรง่ายๆแบบนั้นเหรอ หลังจากคืนนั้นก็ได้ตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว และตู้ไห่ถังก็ไม่สามารถหนีจากเรื่องนี้ได้ นี่เจ้าหมายถึงตู้ไห่ถังและตรงนี้จางถูกรู้ร่วมคิดกันใช่ไหม แต่เมื่อตอนเที่ยงข้าเพิ่งพบกับตู้ไห่ถัง จากคำพูดของเธอดูเหมือนว่าเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตรงนี้ชาง โอ้เสี่ยวเอ๋อเจ้ารู้จักบาปมหันต์เจ็ดประการหรือเปล่า ข้าไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับบาปมหันต์เจ็ดประการ แต่เจ้าพูดถึงเขา แปลว่าเขาต้องไม่ธรรมดาแน่เลยใช่ไหม บาปมหันต์เจ็ดประการเป็นคาถาที่ทรงพลังมากที่สุดของตรงนี้จาง ซึ่งรวมถึงอารมณ์ด้านลบเจ็ดประการด้วย ได้แก่ความเกลียดชัง ความริษยา ความโกรธ ความเกลียดคร้าน ความโลภ และความตะกละ ตัณหา ความเกลียดชัง ตัวอย่างเช่น ถ้าเจ้าอยู่ภายใต้มนต์สะกดของความเกลียดชัง หากเจ้ามีความเกลียดชังเล็กน้อยภายในใจของเจ้า ความเกลียดชังนั้นมันจะทวีคูณขึ้นเป็นสิบเท่า นี่เจ้าหมายความว่าถ้วยถังตกอยู่ในบาปมหันต์เจ็ดประการของตรงนี้ชางเหรอ อืม ตู้เหยตังเกลียดเธอจนเป็นบ้าเมื่อสองสามวันก่อน แต่วันนี้เธอแสดงความอ่อนแอและออกจากเมืองหยาน ปรากฏว่าเธอตกอยู่ในบาปมหันต์เจ็ดประการของโตนิจาง เห็นไหมล่ะ โตนิจางต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการจัดการกับเจ้า ข้าต้องขอบคุณเธอไหมล่ะที่เธอคิดถึงข้านะ อีกไม่นานหรอกให้ดูเถอะ ข้าจะหานางผู้หญิงสัตว์เลวนั่นออกไปชิ้นๆเพื่อระบายความโกรธแค้นของข้า ตรงนี้จะไปถึงปรมาจารย์ระดับแปดมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่เจ้าจะฉีกเธอเป็นชิ้นๆ ทั่วทั้งทวีปจงหลิง มีเพียงสองคนเท่านั้นที่สามารถจัดการกับตัวนี้จางได้ ใครกัน คนแรกคือเหมิงหงจักรพรรดิคนปัจจุบัน คนที่สองคือเย่โบเรน คณบดีของซิ่วหยุดทาง ดังนั้นถ้าข้าจัดการกับตรงนี้ชาง ข้าต้องเข้าหาคนใดคนหนึ่งนี้สินะ ก็ต้องลองดูกันหน่อยแล้วล่ะ ถูกต้อง ตราบใดที่เจ้าได้รับการคุ้มครองจากทั้งสองคนนี้ ยังไงซะ ตรงนี้จางก็ไม่สามารถฆ่าเจ้าได้ง่ายอีกแล้ว ป้าของข้าคือจักรพรรดินีคนปัจจุบัน ถ้าข้าเข้าไปอยู่ที่วังกับป้า ข้าจะได้ติดต่อกับจักรพรรดิได้เป็นครั้งคราว แต่ถ้าทำแบบนั้นท่านป้าจะพัวพันเรื่องนี้ไปด้วย แต่ถ้าเลือกคณบดี แต่คณบดีอยู่อย่างสันโดษตลอดทั้งปี และแม้ว่าข้าจะฟื้นฟูพลังวิญญาณแล้ว แต่ว่าข้าถูกไล่ออกจากลานชั้นในแล้ว มันคงยากที่จะได้เจอกับคณบดีอีก เสี่ยวเอ๋อเจ้ารู้จักปราสาทใต้ดินไหม อืมมันคือที่ไหนเหรอ มันอยู่ในด้านด้านในของที่หยุดทาง เจ้าจะรู้ว่าต้องทำยังไงเมื่อไปถึงที่นั่น ซิวหยุนทาง เอ๊ะนี่มันเย่เสี่ยวเอ๋อนี่นา เอ๊ะ เอ๊ะ ใครกัน เย่เสี่ยวเอ๋อเจ้าได้พลังวิญญาณกลับมาแล้วงั้นเหรอ หลิงเฟยด้วยการโจมตีของเจ้า ข้าคิดว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับลานด้านในซะแล้ว ข้าแค่เบื่อเบื่อก็เลยจะแกล้งเจ้าเล่น แต่ว่าเจ้ายังไม่ตอบคำถามข้าเลย เจ้าฟื้นฟูพลังวิญญาณได้ยังไง เอ๊ะอย่าลืมสิ ธัญญาเกิดจากของข้านะ แค่ช่วยฟื้นฟูพลังวิญญาณแค่นี้เอง เป็นเรื่องเล็กน้อย อ่าในเมื่อเจ้าฟื้นฟูพลังวิญญาณแล้ว ทำไมเจ้าไม่มาสู้กับข้า เผื่อนก็ได้ค้นคว้าคาถาชุดใหม่และยังไม่พบใครที่จะช่วยข้าฝึกมันได้ ไว้คราวหน้านะ ระบงเปีย เดินบนเมฆ ดาบพระจันทร์เสี้ยว ระดับสี่ขั้นที่แปด โอ้เย่เสี่ยวเอ๋อชอบเกรดตั้งแต่เมื่อไหร่ ตอนนี้พลังวิญญาณของเจ้าใกล้เคียงกับข้าแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องสุภาพกับเจ้าแล้ว แต่งั้นก็เข้ามาเลย ระวัง ขนที่มันขึ้นมาจากดินงั้นเหรอ แต่อะไรที่มีปลอยผมมันสามารถงอกมาเป็นเปียแยกไปอีกได้ และก็สามารถทำอะไรก็ได้ตามที่ต้องการ เคล็ดลับนี้เรียกว่าวิญญาณของถักไหมเนี่ย เคล็ดลับนี้เรียกว่าวิญญาณของเปียถัก